คนละเลนเร็วเร็วรอรอ เอาดิเอาดิ
อย่าเลย เจอน้ำก็หลบไม่ได้กระเด็น
มาดิ มาดิมาดิ มาดิเร็วเร็วคนละเลนเร็ว
เร็วอะไรล่ะโหน้ำกระเด็นใส่หน้าเลย
เร็ว เร็วดิเร็วดิ ตาย โอ้ ไปแล้วนะครับ พร้อมออกทริป เคย ขี่ ขี่ไอ้คันนั้นเฮีย ไอ้มันเป็นแป้นวีเนาะ
อ๋อใช่
เออพอมาขี่กันนี้เหมือนมันหักหักไงไม่รู้ <laughs> เออมันแปลกว่ะ
เฮ้ยฝนเริ่มลงเม็ดด้วยอ่ะ
มันแปลกว่ะแปลกไปจริงว่ะ พี เอส เอส แล้วแม่งติดว่ะ
อยู่ไปไหนก่อน
ไปเลยตะวันตามทางนั่นแหละ ซ้ายไปเลย ไปเลยอ่ะ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วตะบันเลี้ยวลงเลยเลย ไป ไปอ่ะ เอาเฮียลงมาเลย
เอ้ายังไม่มาเหรอ
ไปย่
สวย
ทำไมไม่ลบผมย่อ ไม่ลบผม
สวยสวย
ไปต่อเลยรอพอ ทดสอบเอเดตะวันนะครับเนินกระโดดนะครับ โอ้โหเฮีย ดังปักเลย
เป็นไง แข็งเหรอ
แข็งอะไรล่ะ
สุด
ชนเด็ก
สุด สุดโชกเหรอ
เออ อย่าให้ผมโดดแนวนี้
ทำไม
พังพังหมด
จมจม
ตั้งเลย
สุดโชกเหรอ
อืมสุด ตั้งตั้งให้มันแข็ง ไอ้เหี้ย แม่งดูยังไง เร็วตามตะวันเร็ว ตะวันเร็วเร็วตามมา ตามมาตามมาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเร็วตะวันเร็วนี่เร็วนี่เสียเร็วเร็ว เอาดิเฮีย เอาเร็วดิเฮียเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยวิ่งเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้โห
แรงไปลอง กี่ปีไม่เจอเดียว เธอจะลบ มาพบเลย
เอาเลยวนมานี่เหรอ
โอ้โหแม่จะไปรอดไหมนี่
เป็นไงวะ
เป็นไง
ทางไม่ดีเลยใช่ไหม
จะไปรอดไหม
ทางดีไหมล่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยโอ้โหกลับเถอะ
เออกลับเถอะ กลับเถอะ ตะวันกลับเถอะเฮียบอกให้กลับ ไม่ work กว่าอย่างนี้ ไปเราไปเลย
ไป
ไปตามผมไปกัน หมาเต็มเลย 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 บินกันยังพี่
ครับไปรอบนึงครับเดี๋ยวบินอีกรอบครับ ครับ
จะขึ้นเลยเขาไหมขึ้นเขาไหม
นะ
ขึ้นไหมล่ะ
ไม่ได้โดดไหลลงมาเฉย
เอาเลยเอาเลย ฮึบ โอ้โห ตะวันนะครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ยโคตรมันครับมันเลยครับ
ตอนตอนทีสี่ยังไม่เสียวอย่างนี้เลย
มันครับ
แอบไปลงเลยมันจะได้หายดัง
มันหายดังแล้วเนี่ย เนี่ยหายดังแล้วเนี่ย